สวัสดีทุกๆคนเลย ตอนนี้มันมาอยู่ที่ฮิปโปโดรม ฮิปโปโดรมมันเมื่อก่อน จำได้เอาใหม่นะเล่าให้ฟังใหม่เมื่อก่อนนี้ เขาบอกว่าตรงนี้มันเป็นลานแบบลานคล้ายๆลานกีฬา เป็นคล้ายๆลานกีฬาแล้วก็จุคนได้แบบเยอะมาก 30,000 คนเลยอะดู รอบๆ แต่จะบอกว่าสมัยเนี้ยมันก็จุคนได้ไม่ถึง30,000คนหรอกแต่ว่า นักท่องเที่ยวที่มาต่อปีอ่ะมันก็ เยอะเยอะเยอะกว่า30,000คนแน่นอน คราวที่แล้วจำได้ไหมว่า ไอ้เสาเนี้ย ฮิปโปโดมเนี่ย คือว่า มันบอกไม่ได้ว่ามันเป็นเสาอะไรใช่ป่ะแต่วันนี้มันบอกได้แล้วนะว่ามันเป็นเสาอะไร คือว่ามันก็เป็น ในสมัยที่พระเจ้า สมเด็จอะไรนะ <laughs> นี่ขนาดบอกได้นะ อะไรวะ นั่นแหละที่เขาย้ายมาเขาย้ายเสาเนี้ยมาจากอียิปต์ เขาย้ายแต่เสาเนี้ยจริงๆแล้วว่ามันมีความยาวกว่านี้ คือมันแต่มีความยาวกว่านี้มากๆอ่ะ ประมาณ 3-4 เท่าของเท่าที่เห็นเนี่ย จริงๆแล้ว มันยาวกว่านี้นะ แล้วก็คือมันก็หักแล้วก็หายไปในน้ำทะเล ประมาณ 3-4 ท่อนเลยแหละ เออก็หายไปแล้วก็ทีนี้ก็เหลือเท่าที่เห็นนี้ เหลือเท่าที่เห็น เห็นปะ ไม่เห็น มันก็มันอันนี้ไม่รู้ขนกันยังไงนะสมัยก่อนนะ เออ เดี๋ยวจะถ่ายรูป แต่สำหรับตรงนี้มันจะมีอีกเสาหนึ่ง นี่ เดี๋ยวนะคะให้ดูฝั่งนี้ดีกว่าจะได้เห็น อยากอยู่ในกล้องด้วย พอย้ายมาก็เหลือแค่นี้ ส่วนเสาที่เห็น ข้างหลังม่าน จะลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่าเสาเนี้ยมันเป็นเสาเหมือนกับว่า สร้างขึ้นเนี่ยเป็นให้เป็นอนุสาวรีย์ให้เป็น จารึกของทหาร สมัยที่แย่งชิง สมัยที่แย่งชิง สมัยออตโตมันอะ นั่นแหละ เนี่ย แต่ว่า เท่าที่เห็นอะ มันก็เหมือนกับว่า มีรอยงัดแงะเห็นปะคือมันเหมือนกับว่ามีอะไรมาฉาบอะ มันเหมือนกับมีอะไรมาฉาบเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยเสาเนี้ยทำด้วย เขาเรียกอะไรฉาบ อะฉาบด้วย โล่ของนักรบ สมัยนั้นแต่ว่าทีนี้พอตอนนั้นที่เขาย้ายมาอยู่ที่นี่กันอะ พวกทหารที่มาอยู่ที่เนี่ยก็งัดแงะ ดูก็งัดแงะ ไปเป็นสมบัติส่วนตัวคือโล่นั้นมันทำมาจากทอง นั้นส่วนคราวที่แล้วอันนี้ก็บอกไม่ได้เหมือนเดิมว่ามันคืออะไรนั่นก็คือ เสาเกลียวอันนี้ เสาเกลียวที่อยู่ข้างหลัง นะ เห็นไหม คืออันเนี้ยลักษณะมันจะเป็นเหมือนแบบเถาวัลย์ใช่ปะซึ่งแต่ก่อนเนี้ยมันเขาบอกว่ามันเป็น ย้ายมาพร้อมๆกับเสาต้นโน้นนะพร้อมกับเสาต้นฮิปโปโดมอ่ะ คือย้ายมาแล้วก็เมื่อก็คือจะมีหัวงูสองหัว ตรงส่วนที่เป็นเกลียวอ่ะมันจะเป็นหัวงูแล้วก็ แต่ทีเนี้ยเขาก็ตอนนี้เขาก็เลยเอาไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์อีกหัวหนึ่งนั่นแหละแค่นั้นเองจบ มันไม่ได้เอากล้องเลนส์วายมาอยากพูดเยอะๆมากเลย ไปแล้วแค่นี้นะ ขายอะไรไม่รู้ เดี๋ยวดูนะ มันมองไม่เห็นนะหงุดหงิดจริงไปแล้ว